สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้นำยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนา และยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานค่ะ ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาได้มอบให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นหน่วยบูรณาการปฏิบัติงาน และควบคุมการปฏิบัติ โดยยึดถือยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินการสำหรับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง มอบให้กองบัญชาการผสมพลเรือน ตำรวจ ทหาร เป็นหน่วยบูรณาการปฏิบัติงานและควบคุมการปฏิบัติ ที่ยึดถือแผนการอำนวยความเป็นธรรม และความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เป็นแนวทางการดำเนินงาน โดยทั้งสองกลยุทธ์บูรณาการตามแผนการพัฒนาพื้นที่พิเศษ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สามารถดำรงชีวิตและประกอบอาชีพได้อย่างปกติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ